สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือเราถ่ายสดนะ มาพบกับช่อง Gaming and Squishy Channel นะคะ วันนี้เราก็จะ ไม่ให้เห็นหน้าเรานะคะ เห็นแค่ตัวเรานะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวโต๊ะ ไม่ใช่โต๊ะ มันคือชั้นวางของเรา นะคะ เราจะมารีวิวข้างบนก่อนเนาะ จนถึง ชั้นนี้เราจะไม่รีวิวกันละกัน นะคะ กับชั้นนี้ชั้นข้าง อันนี้ก็ไม่รีวิว มีแต่รีวิวแค่ชั้นนี้ชั้นเดียวเนาะ มารีวิวข้างบนก่อนเลยค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นไอ้ที่ วางอันนี้นะคะ แต่ว่าเราเอามา เล่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกาว เนาะ อันนี้ก็จะเป็น pop it มันเรียกว่าอะไรไม่รู้เราลืมชื่อ อันนี้ก็จะเป็นซองสุ่มที่ เราแกะแล้วมัน ไม่ใช่ของที่เราต้องการ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่เครื่องเขียนนะคะ เราใส่แค่นี้เพราะว่าเรามีแล้ว ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชั้น วางอะไรเละเทะไปหมดไม่รู้ นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่วางปากกาทัชสกรีนเนาะ อันนี้เลยนะคะ คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาใช้ให้ดูนะคะ ในนี้ก็จะเป็นแว่นตานะคะ อันนี้ก็จะเป็น อะไรลืมชื่อ โน้ต ชั้นนี้นะคะก็จะเป็นของเล่น ชื่อว่าอะไรไม่รู้ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น อะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ บางอย่างเราก็อาจจะไม่รู้ บางอย่างเราก็อาจจะรู้นะคะ อันไหนที่เราไม่รู้ก็ขอโทษด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกบเหลานะคะ อันนี้ขอไม่รีวิว เรายังทำไม่เสร็จ อันนี้นะคะก็จะเป็น ที่ใส่คลิปหนีบกระดาษนะคะ แล้วก็มีโคมไฟ แล้วก็มีสต็อกของที่ยังไม่ได้ขายนะคะ แล้วก็ มีนาฬิกา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูปจีซู แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปลิซ่าทั้งหมดเลยนะคะ รอบๆนี้ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษทิชชู่กับสร้อยห้อยไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น กาวสองหน้านะคะ อันนี้ก็กาวสองหน้าเหมือนกัน แต่เป็นแบบโลก เป็นไม่เหมือนกัน อันนี้มันจะอันใหญ่ แต่อันนี้มันจะ แผ่นบางๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชักทั้งสองอัน อันนี้ก็จะเป็นเทปนะคะ เทป อันนี้นะคะก็จะเป็นรูป กล่องของลิซ่าเหมือนอันนี้นะคะ แล้วก็ใส่ถ่านของโคมไฟไว้นะคะ เผื่อว่ามันหมดเนาะ ข้างล่างก็เป็นสต็อกของเหมือนเดิมนะคะ ที่ยังไม่ได้ขาย ยังไม่เปิดขายเนาะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นของเล่นเนาะ ชั้นนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกของเล่นแล้วก็พวงกุญแจนะคะ อันนี้เราเปิดขายด้วยนะ ส่วนข้างล่างนี้นะคะก็จะเป็นสีเมจิกแล้วนะคะ สีเมจิก ตรงนี้เราให้เพื่อนทำให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระปุกลูกอม อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่โฟมนะคะ อันนี้เราไม่บอกเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันคือไม่บอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถังขยะแบบไม่ค่อยได้ทิ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ลูกแก้ว แต่ว่าเราเอาไปใส่อันนั้นแล้วนะคะ อันนี้อยู่มาหลายปีมากเลยนะคะน้องตัวนี้เนาะ ตั้งแต่อนุบาลเลยหรือเปล่านะคะ บ๊ายบาย ก็จะมีแค่นี้นะคะ บาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย